เอาเด้อค่ะพร้อมกินแล้วเด้อนี่เนาะค่ะพี่น้องกับข้าวของแม่จ๋ามื้อนี้จ้า มีต้มปลานิ่นพร้อมเนาะค่ะต้มแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยเด้อค่ะต้มส้ม
ก็เก็บผักมานำ แบบ เพิ่นก็ปลูกเองเนาะค่ะ พ่อกับแม่จ๋าอีกแล้วจ้ามาค่ะมื้อนี้แม่จ๋าได้เมนูแซ่บอีกแล้วเด้อเบิ่งตำบักพ่อซ้ำนี่เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
มันมีน้องค่ะนะคะชมกินเมนูใช่ปะคอยกินข้าวตา
เยี่ยม
ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเนาะค่ะไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะซดน้ำโกโก้โกรดเนาะจ้าก็จะประมาณนี้นะคะ
พี่น้องคะมื้อนี้มา ถ้ามีเมนูอีหยัง
ทำตามปาน
ค่ะ ถ้ามีเมนูอีหยังแซ่บๆแม่จ๋าสิมาสู่กินสู่เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่ของฉันนี่ค่ะ นี่ของว่าฟันนี่ของว่าฟันว้าวบดน้ำ นี่เขาจะ
ของจุ่งไม่แต่
บดน้ำไฟฟ้าเป็นแบบนี้
ต้นพอดี อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อขอจ้ำก่อนนะคะ จ้ำเบะเนาะค่ะแม่จ๋าสิ ขอกินข้าวรองท้องกันจักหน่อยเนาะ แซ่บ
อร่อย
ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเนาะค่ะไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะซดน้ำโกโก้โกรดเนาะจ้าก็จะประมาณนี้นะคะ
พี่น้องคะมื้อนี้มา
สวัสดีจ้าพี่น้องคะมาค่ะมื้อนี้แม่จ๋าสิพาจวดจัดอีกแล้วจ้ามื้อนี้แม่จ๋าตำเองเด้อค่ะส้มตำรสแซ่บเนาะค่ะ มี
มา ช่วยชิปแม่
ทำน้ำตำบักหุ่งแล้วก็ซดน้ำต้มปลาด้วยจ้ะ แซ่บ
อร่อย
ก็เก็บผักมานำ แซ่บ เพิ่นก็ปลูกเองเนาะค่ะ สวยต้มปลาเพิ่น แม่จ๋าว่าให้เพิ่นกินก่อนจัง
เต้าหู้เนาะค่ะที่เหลือจากอันเก่าเนาะค่ะเนาะแม่จ๋าก็ยังเก็บไปกินคือเก่าหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะเต็มกระติบเลยเนาะผักกวางตุ้งจ้าแม่จ๋า
คนเขาตา
เยี่ยม ขอจ้ำก่อนนะคะ จ้ำเบะเนาะค่ะแม่จ๋าสิ ขอกินข้าวรองท้องกันจักหน่อยเนาะ เด้อ
นี่เป็นเลย
ป้ามาให้เนาะค่ะ
นี่เป็นเลย
ป้าอยู่ระยอง ถ้ามีเมนูอีหยัง
ทำตามปาน
ค่ะ ถ้ามีเมนูอีหยังแซ่บๆแม่จ๋าสิมาสู่กินสู่เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่ของฉันนี่ค่ะ นี่ของว่าฟันนี่ของว่าฟัน
ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเนาะค่ะไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะซดน้ำโกโก้โกรดเนาะจ้าก็จะประมาณนี้นะคะ
พี่น้องคะมื้อนี้มาเก็บผักมานำ แซ่บ เพิ่นก็ปลูกเองเนาะค่ะ
ว้าวบดน้ำ
กวางตุ้งไม่แต่ ต้นพอดี
แบบนี้
อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อก็เก็บผักมานำ แบบ เพิ่นก็ปลูกเองเนาะค่ะ พ่อกับแม่จ๋าอีกแล้วจ้ามาค่ะมื้อนี้แม่จ๋าได้เมนูแซ่บอีกแล้วเด้อเบิ่งตำ กินข้าวกับต้มปลากัน
ไปจะเขา
ครับ ข้าวเหนียวติดมือ คลิปนี้แม่จ๋าก็ขอ
ว้าวบดน้ำ
กวางตุ้งไม่แต่
ไฟฟ้า
ต้นพอดี
แบบนี้
อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อขอจ้ำก่อนนะคะ จ้ำเบะเนาะค่ะแม่จ๋าสิ ขอกินข้าวร่องท้องกันจักหน่อยเนาะ เด้อ
นี่เป็นดอก
ป้าเอามาให้เนาะค่ะ ป้าอยู่ระยองพุงเต็มถาดเนาะค่ะนึกอยาก จัดเลยค่ะมื้อนี้เบิ้ลสองรอบเด้อค่ะ นี่แม่จ๋าได้ต้มปลาเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต้มปลานิ่นเนาะค่ะขนมจีนด้วยนะจ๊ะนี่เนาะค่ะคือจังแม่จ๋าเอาให้เบิ่งนั่นน่ะเนาะนี่ผักต้มเนาะค่ะผักกวางตุ้งต้มแล้วก็ยังมีเต้าหู้หมูอีกเด้อค่ะเพราะว่าแม่จ๋ามากินเนาะมาค่ะมา ส่วนต้มปลาเพิ่น แม่จ๋าว่าให้เพิ่นกินก่อนจังพุงเต็มถาดเนาะค่ะนึกอยาก จัดเลยค่ะมื้อนี้เบิ้ลสองรอบเด้อค่ะ นี่แม่จ๋าได้ต้มปลาเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต้มปลานิ่นพุงเต็มถาดเนาะค่ะนึกอยาก จัดเลยค่ะมื้อนี้เบิ้ลสองรอบเด้อค่ะ นี่แม่จ๋าได้ต้มปลาเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต้มปลานิ่นเนาะ
มา ช่วยคลิปแม่
ทำน้ำตำบักหุ่งแล้วก็ซดน้ำต้มปลาเด้อจ้ะ
ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเนาะค่ะไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะซดน้ำโกโก้โกรดเนาะจ้าก็จะประมาณนี้นะคะ
พี่น้องคะมื้อนี้มา ข้าวเหนียวติดมือ คลิปนี้แม่จ๋าก็ขอจ้ำก่อนนะคะ จ้ำเบะเนาะค่ะแม่จ๋าสิ ขอกินข้าวร่องท้องกันจักหน่อยเนาะ เด้อ
นี่เป็นดอก
ป้าเอามาให้เนาะค่ะ ป้าอยู่ระยอง
เขาจะฮัก มันจะฮัก น้องไปพูด
ลองข้าวความเป็นกินไปแล้ว
กินอีก
ห่อนเด้อจ้ะพี่น้อง
มา ช่วยชิปแม่
ทำน้ำตำบักหุ่งแล้วก็ซดน้ำต้มปลาด้วยจ้ะ
ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเนาะค่ะไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะซดน้ำโกโก้โกรดเนาะจ้าก็จะประมาณนี้นะคะ
พี่น้องคะมื้อนี้มาแซ่บกันเลยเนาะแม่จ๋าได้ข้าวก็ต้มปลาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยกระจิบข้าวก็ใหญ่ๆไปเลยจ้า ห่วยมาแล้วนะคะเกาะอยู่เนาะค่ะ เกาะอยู่เนาะค่ะ เพิ่นเอามาให้ พอดีแม่จ๋าไปแปดริ้วเนาะ ไปพ้อกันอยู่หันไปปรุงเต็มถาดเนาะค่ะนึกอยาก จัดเลยค่ะมื้อนี้เบิ้ลสองรอบเด้อค่ะ นี่แม่จ๋าได้ต้มปลาเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต้มปลานิ่นขอจ้ำก่อนนะคะ จ้ำเบะเนาะค่ะแม่จ๋าสิ ขอกินข้าวรองท้องกันจักหน่อยเนาะ ขอจ้ำก่อนนะคะ จ้ำเบะเนาะค่ะแม่จ๋าสิ ขอกินข้าวรองท้องกันจักหน่อยเนาะ ก็เก็บผักมานำ แบบ เพิ่นก็ปลูกเองเนาะค่ะ เพิ่นเอามาให้ พอดีแม่จ๋าไปแปดริ้วเนาะ ไปพ้อกันอยู่หันตัวอยู่เนาะค่ะ ก่อนที่จะกินส้มตำ สดต้มปลาหอนๆเพิ่นเอามาให้ พอดีแม่จ๋าไปแปดริ้วเนาะ ไปพ้อกันอยู่หันไปเด้อ
นี่เป็นร
ป้าเอามาให้เนาะค่ะ ป้าอยู่ระยองเพิ่นเอามาให้ พอดีแม่จ๋าไปแปดริ้วเนาะ ไปพ้อกันอยู่หันไป แซ่บ
อร่อย
แซ่บ
อร่อย
เกาะอยู่เนาะค่ะ ก่อนที่จะกินส้มตำ สดต้มปลาหอนแซ่บกันเลยเนาะแม่จ๋าได้ข้าวก็ต้มปลาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยกระติบข้าวก็ใหญ่ๆไปเลยจ้า ห่วยมาแล้วนะคะ
คนเขาบ๊ายบาย
เยี่ยม <laughs> ก็เก็บผักมานำ แบบ เพื่อกระปลูกเองเนาะค่ะ ก็อันนี้เนาะค่ะ
อืมอืม อืม